นี่วันนี้เนี่ยตั้มได้ข่าวมาแวบๆเดี๋ยวต้องถามว่าคุณนศได้ข่าวหรือเปล่าเขาบอกว่า Wall Street Journal เนี่ยเขารายงานแล้วนะว่าโควิดอะโรคโควิดอะที่เราเจอเมื่อ3 ปีก่อนเนี่ยเขามีข้อมูลแล้วว่ามันหลุดมาจากห้องแลบอะคุณนศได้ข่าวนี้หรือเปล่าเออเดี๋ยวต้องตามไปหา
อ๋อเหรอฮะ ยังไม่ได้ตามฮะเขามีคนเขาออกเขาแหล่งข่าวมาจากไหนฮะมา
ต้อง
จาก Wall Street ใช่ไหม
Wall Street Journal ค่ะค่ะ อ่า
ก็เราต้องบอกตั้งแต่3 ปีที่แล้วแล้วว่ายังไงก็แลบแน่นอน
อืมอืมอืมใช่ทุกคนก็แบบก็คือเขาก็สันนิษฐานกันลงความเห็นแบบนั้นแต่ว่ามันยังไม่มีหลักฐานยืนยันไงแต่อันนี้ต้องดูว่า
แต่ไม่มีหลักฐานไง
หนังสือพิมพ์ Wall Street Journal นะเขาใช้ข้อมูลจากที่ไหนด้วยเนาะฝากฝากฝากคุณโน้ตตามเรื่องนี้ด้วยนะน่าสนใจ
ใช่ครับ ได้เลยครับ
ค่ะค่ะ
เดี๋ยว หาให้ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
สงสัยต้องไปดูว่าเขามีหลักฐานอะไรออกมาเพิ่มเติมเนาะ
อ๋อค่ะ
ก็ต้องถามต่อว่าแลบ หลุดจากแลบเนี่ยแลบประเทศไหน
มันมี 2ประเด็นนะพี่ใหญ่คือว่า
<chuckles>
ตั้งใจหรือไม่ตั้งใจเนาะแต่ส่วนใหญ่ไม่มีใครตั้งใจหรอกเรื่องแบบเนี้ย
อืม ครับ
มันตั้งใจไม่ควรน่ะมันไม่ควรจะทำ
แต่ถึงแม้ว่าจะเจอแบบไม่ตั้งใจนะ แต่ไม่ตั้งใจ <coughs> ความหมายก็คือ ถ้าไม่ตั้งใจมันก็ประมาทไงถ้าพูดถึงความผิดในเรื่องของกฎหมายเนี่ยก็คือประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย1 ล้านคนอะไรเงี้ยต้องเล่นกันแบบนี้
มันไม่ใช่ล้านคนนี่คุณ
ใช่ไหม
ไปดูตัวเลขมันเยอะมากนะ
ใช่ใช่
พ่อแม่พี่น้องญาติเพื่อนฝูงเรานี่ หายไปเพราะโควิดกี่คนเอาดารานักร้องเนี่ยพี่ใหญ่2
เป็น
ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะใบไม้ร่วงเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่
เอาง่ายๆที่
เนี่ย
หลายท่านเลย
ผมนึกได้อะพี่นักคอมอย่างเงี้ย นักคอมนี่โควิด
เยอะเลยนะ คุณเศรษฐาอย่างเงี้ยคือจริงไม่ได้โดยตรงนะแต่ว่าก็ ท่านก็จากไปในช่วงเวลานั้นด้วยนะครับ
พี่โน้ต
ใช่
ผมนึกถึงหนังเรื่อง Mission Impossible มีอยู่ตอนหนึ่งอะ ที่ฉีดไวรัสเข้าไปในตัวคนแล้วให้ไปเผยแพร่เชื้ออะไรอย่างเงี้ย นะ อันเนี้ยคิดถึงเลย
แล้วก็ Resident Evil อะไรเงี้ยนะมันก็เป็นหนังมาก่อนไหม ไอ้หนังพวกแต่มันไม่นึกว่าจะเป็นเรื่องจริงไงพอเจอเรื่องจริงขึ้นมา3 ปีที่ผ่านมานะครับ ชีวิตทรัพย์สินเรานะโอ้โหอยู่บนความ อันตรายเนาะ ก็ เอายังไงล่ะสมมุติว่าเจอว่า ประมาทเจอว่าออกมาจากตรงนี้ แล้วยังไงต่อล่ะคือว่าสิ่งที่เสียหายไปแล้วเนี่ยนะมันเอากลับคืนมาไม่ได้เนาะ
ก็ซูเลยครับ ซูเลยครับ ถ้าซูถ้ามาจากประเทศไหนประเทศนั้นก็ต้องเราก็ต้องซูประเทศนั้นแหละ ขึ้นสงครามเอ้ยขึ้นศาลโลกกันเลยแหละผมว่าเรื่องนี้ เอาจริงๆ
<laughs> จ่ายเป็นตังมาก็ลุกขึ้นมายืนไม่ได้นะพี่นะมัน
เหมือนกับตอนที่เกิดสงครามไงฮะพอสงครามโลกเสร็จปั๊บทุกคนก็ขึ้นศาลโลกก็ต้องจ่ายค่าอะไรนะ
ฮะ ปฏิกรณ์สงคราม
ใช่ใช่ใช่ต้องเล่นกันแบบนั้นนะฮะคือมันเป็นเรื่องใหญ่มาก
อ้าวเดี๋ยวไปดูซิว่า Wall Street Journal เขาพูดว่าอะไรเดี๋ยวไปดูต้นเหตุก่อนนะครับเดี๋ยว ท่านอื่น เชิญก่อนครับเดี๋ยวหาข้อมูลให้แล้วเดี๋ยวกลับมาครับผม เอาละครับผม
อืม ค่ะ
ไปไล่อ่านดูแล้วครับ
อ้อเหรอคะเป็นไงคุณโน้ต
เขาเอาหนังสือแล้วก็ ไอ้ตัวหนังสือเนี่ยไปเป็นหนังสือลับของกระทรวงยุติธรรมแล้วก็กระทรวงพลังงานของสหรัฐอเมริกานะฮะรวมถึง หนังสือตอบไปตอบมาของแอนโทนีฟาวซีนะครับซึ่งเป็นCenter of Disease Control ของอเมริกา เขากล่าวหานะครับต้องใช้คำนี้นะเขากล่าวหาว่า ไวรัส โควิด -19 เนี่ยได้ หลุดรอดออกมาโดยไม่ตั้งใจจากแลบที่ทดลองอาวุธชีวภาพ ในเมืองอู่ฮั่นครับ ก็แปลว่าอเมริกาตั้ง เขาเรียกว่า ตั้งกล่าวโทษนะว่าเมืองจีนทำหลุดครับ
ไอ้อย่างนี้ก็ไม่ใช่เรื่องใหม่สิคุณโน้ตใช่ไหมอเมริกาก็กล่าวโท
เอาละสิ ก็เรื่องเดิมนั่นแหละ
ษจีนตั้งแต่แรกอยู่แล้วใช่ไหมว่าออกมาจากแลบที่อู่ฮั่นอืม
ก็ใช่ก็ เหมือนเดิมทั้งนั้นแหละแต่ว่ากลายเป็นว่ามาตั้งเมื่อกี้พี่ใหญ่บอกว่าจะไป ฟ้องค่าเรียกค่าเสียหายใช่ไหมก็แปลว่า <laughs> ไปตั้งค่าเรียกค่าเสียหายจากจีนเลยเขายิ่งทะเลาะกันไปใหญ่สิเนาะ ใช่ไหม
อย่างที่บอกนะฮะ
อืม
<coughs> ทุกอย่างจับไม่ได้ไล่ไม่ทันไม่มีหลักฐานพยานก็คงทำอะไรไม่ได้แต่คำถามก็คือ
แล้วข่าวมันออก คือข่าวมันออกมาจากฝั่ง
มันจะต้อง
US นะ Wall Street Journal นะแล้วก็กล่าวหาไปทางจีนครับอันนี้คือไล่นะผมไม่ได้บอกว่ามาออกมาจากจีนนะแต่ว่าอันนี้เขา ทางคอนเกรสเขาออกมาพูดแล้วก็รวมถึงการที่เอาจดหมายตอบโต้นะครับแล้วก็เอา ข้อมูลต่างๆที่เขามีเนี่ยเขาก็ ชี้นิ้วไปครับว่าจีนเป็นคนทำหลุดฮะ แล้วก็จริงๆผมก็รู้อยู่แล้วนะว่าที่อยู่อู่ฮั่นเนี่ยมีห้องทดลองเรื่องเกี่ยวกับไวรัสวิทยาอยู่จริงนะฮะ
อืม
ก็คือสมมุติว่า อย่างของ CDC อเมริกาเนี่ยนะครับก็อยู่แอตแลนตาจอร์เจียเรารู้กันนะสมมติว่า ที่ทดสอบเนี่ยอย่างที่อเมริกาอยู่แอตแลนตาจอร์เจียที่เมืองจีนอยู่อู่ฮั่นเนาะที่เมืองไทยอยู่กระทรวงสาธารณสุขเรานี่แหละอยู่ตรง เขาเรียกว่า อะไรอ่ะ
แคราย
นนทบุรีนะครับ
นนทบุรีแคราย
เราก็จะพอรู้ว่าห้องวิจัยแบบนี้อยู่ตรงไหนบ้าง
ครับ
อันนี้ในอู่ฮั่นก็มีจริงเราก็รู้อยู่ว่ามีอยู่ครับ นะฮะก็ เป็นการกล่าวหาครับก็ถือว่าข้อมูลยังไม่ได้มีอะไรมากเพียงแต่เป็นข้อมูลที่เขากล่าวหากันนี้ก็ทะเลาะกันเนาะเอางั้นเอาตามนั้นแหละ <laughs> ครับผม
ก็อย่างที่บอกนะฮะคือคนกล่าวหาก็คือคนจะต้องมีหลักคนนั้นต้องมีหลักฐานมีพยาน แล้วก็ต้องไปตั้งเรื่องที่ศาลโลก แล้วจากนั้นพอศาลพิพากษาแล้วก็ต้องยอมรับกันนะแต่ความเป็นจริงคืออย่างที่บอกนะฮะ ผมมั่นใจ 1,000,000% ว่ามันหาหลักฐานไม่ได้หรอก
ถ้าเอาจริงๆหาได้พี่ใหญ่
แน่นอนคือ ครับ
หาได้ แต่ว่ามันต้อง เขาก็ไม่ยอมมันหาได้แหละเอาว่าหาได้แล้วกัน เนาะมันสอบกลับได้จริงๆเพราะว่า มันผิดปกติอย่างมากฮะคืออาจจะเป็น เขาใช้คำว่า accidentally นะ อาจจะเกิดจากการที่สะเพร่าเลินเล่อหรือว่าอะไรก็ตามหรือว่า เกิดมีปัญหาเอาง่ายๆนะสมมติทำอยู่เนี่ยแล้วก็เกิด ลืมเปิดเครื่องหรือว่าแม่บ้านดันเอาไปทิ้งถังขยะอะไรอย่างเงี้ย มันเกิดได้หมดอ่ะคือ เรื่องมันอาจจะเป็นเรื่องเล็กๆแต่ว่ากลายเป็นว่ากำลังทำอันนั้นอันนู่นอยู่แล้วก็เกิดการรั่วไหลออกมาฮะไม่ว่าจะตั้งใจให้รั่ว ไม่ตั้งใจหรือว่าเกิดสะเพร่าเลินเล่อ human error มันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาครับ เรื่องประเภทนี้เนาะ แต่ว่า
ก็ <coughs> อย่างที่บอกนะฮะสุดท้ายก็คือถ้ามีหลักฐานพยานชัดเจนก็คือ ประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
จริงเนาะ
ครับ
เรามีเพื่อนมีญาติเสียจากโควิดไปเกือบผมว่ามีทุกบ้านน่ะมีทุกครอบครัวเนาะ หายไปเยอะเหมือนกันนะ ตัวเองก็ยังเหนื่อยอยู่เลยฮะไม่ใช่ว่าอะไร
คุณแม่ผมก็เสียไปช่วงเนี้ยฮะคุณแม่ผมแต่ว่าคุณแม่ไม่ได้เป็นโควิดเท่านั้นเอง
ครับ ครับ
ก็
ก็มันก็ไม่ได้เป็นหวัดธรรมดาเนาะหลายๆคนนะครับโดยเฉพาะคนแก่นะ
ครับ
เท่าที่เห็นเนี่ยหลังจากหายแล้วเนี่ยก็อยู่อีกไม่นานแล้วก็เสียเพราะว่าร่างกายมันอ่อนแอนะพี่ใหญ่ หลายๆท่านเลย
พูดเรื่องนี้คุณนศปรึกษาหน่อย เมื่อวานมีข่าว เรื่องของไข้หวัดนกมาอีกแล้วแล้วก็
ครับ ที่กัมพูชาใช่ไหมฮะ
H5N1 ที่กัมพูชาแล้วก็มีคนตายฮะตอนแรกลูกเป็นนะฮะลูกก็ตายใช่ไหมฮะตอนหลังมาพ่อติดไปด้วยพ่อก็ตาย
ครับ
ตอนนี้องค์การอนามัยโลกก็เลยเริ่มให้ความสนใจกับไอ้
อ่า
เชื้อไอ้ H5N1 เนี่ย มันจะถึงขนาดว่ามันทำให้คนตายแล้วก็ตายแบบติดต่อแบบนี้หรือเปล่ามันจะกลายเป็นโควิด2หรือเปล่าเนี่ยฮะ
คือนกเนี่ย
คุณนศมีข้อมูลไหม
คือนกกับคนเนี่ยมันคนละสปีชีส์กันนะครับ
ครับ
ไข้หวัดของนกก็จะอยู่ที่นกนะไข้หวัดของคนก็อยู่ที่คน ปกติเนี่ยเราจะไม่ข้ามสายพันธุ์กันโควิดก็เหมือนกันนะฮะปกติมันก็เป็นไข้หวัดของสัตว์เหมือนกันนะครับแต่สิ่งที่เกิดขึ้น 3-4 ปีที่ผ่านมาเนี่ย ก็คือว่าเราเจอไข้หวัดของสัตว์นะซึ่งพอเข้ามาในร่างกายเราแล้วเนี่ยร่างกายเราทำตัวไม่ถูกเนาะ ก็เลยแบบ ล้มระเนระนาดกันหมดเนี่ยนะครับ ปกติเนี่ย หวัดสัตว์กับหวัดคนมันไม่ค่อยยุ่งด้วยกันหรอกนะฮะ
อืม
ผมดูข้อมูลเนี่ยนะครับคุณพ่อกับคุณลูกเนี่ยเสียไปแล้วแต่ว่าคนที่สัมผัสใกล้ชิดอีก11คนเนี่ยก็ยังไม่มีอาการแล้วก็ยังไม่ได้ติดนะครับซึ่งถือว่า อาจจะ ให้เวลาเราอีกนิดนึงนะครับซึ่ง ปกติเนี่ยมันใช้เวลาคำว่าคือถ้าเชื้อมันมาจากธรรมชาติพี่ใหญ่ พี่หนึ่งพี่ปุ๊ ทุกคนนะครับในห้องนี้ถ้าเชื้อมาจากธรรมชาติเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยการที่จะข้าม จากหวัดสัตว์เป็นหวัดคนเนี่ยค่อนข้างจะยากนะ
ยากใช่
สิ่งที่เกิดขึ้นที่เป็นไปได้ตามทฤษฎีเนี่ยหมายความว่า
ยาก
สองคนพ่อลูกเนี่ยอาจจะสัมผัสสัตว์ปีกนะ ที่มีเชื้อไข้หวัด
อืม
ของสัตว์นกอยู่นะก็ avian flu เนี่ย avian แปลว่าสัตว์ปีก flu ก็แปลว่าไข้หวัดนะแล้วตัวเขาเองเนี่ย มีหวัดติดอยู่ด้วย เนาะ
อืม
โอกาสที่จะ ติดหวัดนกบวกกับหวัดคนด้วยกันเนี่ยก็คือเกิดจากการที่เราเป็นหวัดอยู่แล้วนะครับแล้วนกก็เป็นหวัดด้วยแล้วเกิดการสัมผัสและเกิดการกระโดดข้ามสายพันธุ์ นะซึ่งทำให้เกิดประเภทแบบนี้ได้แต่ในกรณีของโควิดเนี่ยนะครับโควิดเนี่ยมันเรียนรู้ที่จะเป็นไข้หวัดสัตว์ที่ใส่เสื้อไข้หวัดคน
อืม
มันก็เลยกลายเป็นว่าเพราะถึงไอเหตุผลแบบนี้ครับเราถึงฟันธงได้ว่าโควิดเนี่ยมันออกมาจาก ห้องแลบ นะครับถ้าเป็นเชื้อธรรมชาติเนี่ย สองอันนี้มันจะไม่กระโดดข้ามกันแต่ว่าพอเราเอาไปวิจัยทางวิทยาศาสตร์เนี่ยเราทำผนังเซลล์เราทำเสื้อเราทำ คือโควิดเนี่ยมันแข็งแกร่งผิดปกติ สิ่งมีชีวิตที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติฮะอันนี้เราต้องบอกนะเพราะฉะนั้นผมฟันธงได้ตั้งแต่3ปีที่แล้วว่า ไข้หวัดโควิดเนี่ยเกิดจากห้องแลบแน่นอน เนาะคราวนี้ก็ต้องมาดูว่าไข้หวัดนกที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับ มันเป็นหวัดประเภทไหนเนาะแล้วถ้าเกิดมันเป็นแบบธรรมชาติเนี่ยก็เบาใจได้นิดนึงแต่ก็อาจจะมีโอกาสนะเพราะว่าเราเจอไข้หวัดแปลกๆมาเยอะนะแล้วเกิดถ้ามันกระโดดข้ามสายพันธุ์มาได้เหมือนโควิดเนี่ย ถามว่าเป็นไปได้ไหมทางทฤษฎีก็เป็นไปได้ครับแต่ว่าณปัจจุบันก็ยังมีโอกาสเพราะว่าอีก11คนที่สัมผัสใกล้ชิดก็ยังไม่พบว่าติดเชื้อไข้หวัดนกครับผม
อืมครับ
เคลียร์ไหม เคลียร์ไหม
ชัดเจนชัดเจนชัดเจน ก็อย่างที่บอกโอกาสความเป็นไปได้ในการที่จะข้ามมาสู่การติด
ในธรรมชาติ
ครับ
ในธรรมชาติข้ามนี่ยาก
ก็น้อยเอาว่ามีเปอร์เซ็นต์น้อยมีเปอร์เซ็นต์น้อย
มีเปอร์เซ็นต์น้อยเนาะแต่สมมติว่าข้ามแล้วมันข้ามแล้วมันติดใจแล้วแปลงเป็นไข้หวัดมนุษย์โดยใส่เป็นไข้หวัดสัตว์เนี่ย
โอเค
ภูมิคุ้มกันเราถึงจะเละเหมือนกับตอนโควิดนั่นแหละ ถามว่าซวยไหมซวยนะ
ครับ
เกิดขึ้นได้ไหมเกิดขึ้นได้ในธรรมชาติครับ
อืม
มีคนเคยบอกนะครับว่าโควิดเนี่ยถ้าเกิดตามธรรมชาติเนี่ยใช้เวลาเกือบ10,000 ปี
อืม
ที่จะทำให้มันแข็งแกร่งขนาดเนี้ย ที่โอ้โหมันอยู่อากาศก็ไม่ตายนะยิ่งอากาศเย็นๆยิ่งแพร่ง่ายอะไรอย่างเงี้ยไปกดลิฟต์แล้วยังอยู่ได้เป็นกี่ชั่วโมงกี่ชั่วโมงเนี่ยปกติเชื้อธรรมดานะพี่อยู่ในบรรยากาศเนี่ย คิดเป็นชั่วโมงเป็นนาทีโดยเฉพาะสมมติเจอแสงแดดเนี่ยไปแล้ว
แป๊บเดียวเนาะ แป๊บเดียว แป๊บเดียวไปแล้วใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมอันนี้คือเชื้อปกตินะแต่เขาพูดไม่ได้หรอกเพราะว่าเราก็ผ่านเชื้อผิดปกติมาแล้วเกิดอ่ะ ยกตัวอย่างนะนี่ผมพูดเล่นๆนะ ยกตัวอย่างว่าถ้าเกิดพ่อสองพ่อลูกเคยเป็นโควิดมาก่อนนะแล้วเป็นโควิดแล้วไปติดไอ้ไข้หวัดนกมันก็กลายเป็นข้ามสายพันธุ์นกบวกกับโควิดไปด้วยนี่มันก็เป็นไปได้ไหมก็เป็นไปได้นะ
อืม
แข็งแกร่งด้วยแล้วเปลี่ยนเป็นนกด้วยเนี่ย <laughs> ก็เป็นได้ครับแต่ว่าตอนนี้ยังไม่เป็นนะ
มันก็เป็นความกังวลใจเนาะเป็นความกังวลใจ
สาธุ เป็นความกังวลใจแต่ถ้าทำในห้องแลบ
ครับ
เราพยายามให้มันเป็นไง ทำพยายามให้มันติดง่ายพยายามให้มันอยู่ในบรรยากาศสิ่งแวดล้อมได้นานเนี่ยนะครับอันนี้คือทำในห้องแลบ เนาะ
ครับ
ครับ